ดอกจานสีเหลืองครับพี่น้อง อยู่โรงเรียนบ้านหนองงิ้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นหลายครับ มาตั้งแต่ตลาดพี่น้อง ไปซื้อไข่ให้แม่บ้านเพิ่นกับซื้อมาไล่ครับ เอามาไหว้พระมื้อนี้วันพระ ส่วนนี้ก็ดอกสีส้มสีแดงครับ อืม บ่ได้แปลกหูแปลกตาปานใดครับ แต่ว่าสีเหลืองรู้สึกสิแปลกอยู่ ปีกายอาจารย์คมกะทายให้พี่น้องเบิ่งครับ ดอกจานสีเหลืองครับ ใกล้สิหมดหน้าหนาวเข้าหน้าแล้งแล้วครับ ต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์กะมีดอกจานครับ ดอกไม้ที่เมืองไทยเฮากะบ่อายประเทศนอกคือกันครับ เป็นดอกจานหรือว่าดอกทองกวาวครับพี่น้อง เจอหยังกะท้ายไปเรื่อยครับขี่รถผ่านมาทางหนองงิ้วครับพี่น้อง เจออะไรก็ถ่าย พี่น้องครับเมื่อแนวท้ายเราสิท้ายกินแตงโมได้บัดที่นี่มาหอดบ้านแล้ว มื้อวานนี่ซื้อแตงโมมาน้ำเจบ่ผันลืมมาลงจากรถครับเครื่องดื่มครับขวดหนึ่งบ่บอกยี่ห้อดอก เดี๋ยวสิหาว่าโฆษณาให้เขา <laughs> ครับก็เลยเอามาแช่ไว้ แต่ว่าบักโม่นี่แตงโมนี่คือมันเหี่ยวแล้วบ่ว่าที่นี่มากินแตงโมมากินของหวานกันพี่น้องครับมื้อนี้อากาศบ่ร้อนบ่หนาวพอดีพอดีครับ อาบน้ำหวีผมไม่ปอนะครับ อาบน้ำมีแห้งคิงครับมันพออาบได้พอถูสบู่ได้ครับ แต่สุเทียนี่คือบ่ได้ถูสบู่คือเทหาดเลย เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าสีแดงหรือบ่แดงครับ ใส่ซ้อนจิ้มเบิ่งก่อนพี่น้องครับเฮ็ดแบบโบราณครับ แต่ว่าคันเฮ็ดแบบเกว่านี่ปาดนี่ปุ๊บปาดนี่ปุ๊บบ่แดงมันเสียแตงครับ เอานี่จอกกันเสียบ่เสียหลายแทงเข้าไปครับแทงเข้าไปแล้วพี่น้องแทงเข้าไปแล้วแทงแล้วสิหมุนออกมาเนี่ยเจียวหมุนเจียวครับปึ๊บแดงว่าล้วนล้อรุ่นครับพี่น้องครับล้อรุ่นแสดงว่าแตงโมหน่วยนี้แดงแน่อยู่พี่น้อง หวานดี แทงไปอีกปึ๊บ หมุน เขาสามารถปิดไว้ก็ได้เด้อพี่น้องครับ ปิดไว้ เอาละหัวแรงแดงแล้วหัวแรงไปนะ ปาดได้ป่ะที่นี่ โอ้ยมีดขึ้นมาเขาพี่น้อง มีดว่าเขามันมีดขึ้นมาเขา ไหนไหน แดงครับพี่น้อง นี่ แดงใจวายถูกใจนะหล่อน เนื้ออ่อนเชิญมาฟ้อนมาลำ เดือนหกเขาก็มีหมอลำโอ้แม่งามคำหมอลำวงสวยดี ปีนี้เขามีงานใหญ่เอาบุญบั้งไฟเนื้อตายเพิ่นก็มี <laughs> เพลงแดงใจวายครับพี่น้อง แต่ว่า ไม่ใช่เนื้อเพิ่นสิมัก อ่า ฝานแช่ตู้เย็นไว้ครับอันก็ดีของเพิ่นอยู่มันเย็นดีมันก็กิน กินบ่ได้หลายดอก ซ่อนตักกินนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าหันว่ามีเนี่ยเม็ดคือสิดีป่ะ หลังคนอื่นเม็ดเด้ อืม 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 ลูกกินน้ำกันพี่น้อง <laughs> แตงโม หน่วยละ ยี่สิบบาทได้หลายครับอยู่เด้ เชื่อในถึงก่อน จักสิไปท่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเหรอครับมีน้าทายกะ มากินแตงโม ให้พี่น้องอยากน้ำซื่อๆดอกห้าผู้มากิน ทำผู้ได้อยากก็มากินครับ ว่าได้แพงจักหน่อยแตงโมครับ บ่มีแนวแพงดอกอาจารย์คมแพงว่าเป็นดอก อืม กินได้สำเนียงพี่น้อง กินบนไว้กินบ่ได้ดอก พี่น้องครับ สมัยก่อน สมัยพ่อแม่เฮาครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อปู่แม่ปู่โอ้พ่อปู่แม่ย่าเฮา เพิ่นสิตำเปียกแตงโมครับพี่น้องกินนวลสุกมันแล้วครับเพิ่นสิเอา ไม้ครับเอาไม้ มาขูดเห็ดเป็นงอๆครับ ที่ง่วงขูดขูดเอานวลมันตำใส่ ตำใส่บักซีดาอ่อนแซ่บหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อเหลือหลายอยู่ครับหลายอยู่มากินน้ำกัน ไปแล้วไปที่เนี่ย ไปใส่แล้วไปนี่โคมพี่ว่าเดี๋ยวเนาะ ว่าไปใส่แล้ว ปิดคลิปซื่อๆนี่แล้วมันสีเงา สวัสดีครับ ตั้งกล้องเองจะว่าจะซื้อใด